ตัวนี้นะครับก็คือคุณลูกค้าเขาแจ้งว่าตรงนี้จะกดเสาเข็มซึ่งข้างบ้านไม่ให้เสียงดัง คือลดปัญหาเรื่องของความเสียงดังของเครื่องจักร
ครับผม แล้วก็ความสั่นสะเทือนด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วก็แรงสั่นสะเทือนด้วย เราก็เลยมาใช้
อ้าวนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูพื้นที่นะครับ ที่จะลงเสาเข็มนะครับ เสาเข็มครั้งนี้จะไม่เหมือนทุกครั้งนะครับ จะเป็นเสาเข็มสี่เหลี่ยมที่ใช้เป็นระบบอะไรครับคุณนะ
ตัวนี้นะครับก็คือคุณลูกค้าเขาแจ้งว่าตรงนี้จะกดเสาเข็มซึ่งข้างบ้านไม่ให้เสียงดัง คือลดปัญหาเรื่องของความเสียงดังของเครื่องจักร
ครับผม แล้วก็ความสั่นสะเทือนด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วก็แรงสั่นสะเทือนด้วย เราก็เลยมาใช้เครื่องกดไฮดรอลิกของเราครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่เลย <laughs> ก็คือเราจะใช้เสาเข็มกดลงไปนะครับโซนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร
ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ
ครับผมจำนวนสี่ต้น
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะสำรวจพื้นที่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากจุดจุดนี้นะครับ เป็นจุดพื้นที่แคบด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งคือมีโครงสร้างเก่าอยู่ด้วย
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ด้านหลังเป็นคลอง ดูว่ามีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ก่อนนะครับ เราจะได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาให้ครบนะครับ
ส่วนเบื้องต้นเราได้แจ้งกับคุณลูกค้าแล้วว่าอาจจะต้องเอาฝ้าออกให้เราก่อนนะครับ
ใช่ครับฝ้าด้านบนนะครับ เนื่องจากความสูงแล้วก็เป็น
แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ครัวก็ให้ทีมผู้รับเหมาเขาแยกออกนะครับ เราถึงจะทำงานได้ ไซต์งานนี้นะครับ ก็สะดวกครับ
สะดวกครับผม
สามารถเข้าทำงานได้เลยครับ ก็รอสรุปจากลูกค้าเนาะว่าจะเข้าวันไหน
ใช่ครับ
สำหรับตัวเครื่องกดข้อดีของเขาคือไม่มีเสียง
หนึ่งนะครับไม่มีเสียงแล้วนะครับ
อ่าไม่มีเสียงแน่นอน
สอง
สอง ไม่มีแรงสั่นสะเทือน
ใช่ครับ แน่นอนนะครับ ไม่มีแรงสั่นสะเทือน
นะครับ สาม นะครับ ปัญหาข้างบ้านไม่มีแน่นอน
ครับ แล้วก็สี่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่มีไอเสียไอควันต่างๆนะครับ
ใช่
ก็คือเงียบมากนะครับ เดี๋ยววันติดตั้งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเราจะทึ่งมากนะครับทึ่ง
นะครับ ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้ไม่เหมือนคลิปก่อนๆแน่นอน คลิปนี้นะครับ เป็นคลิป
เครื่องกดไฮดรอลิกนะครับ จำไว้นะครับ
โอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูใหม่นะครับ วันที่กดไฮดรอลิกนะฮะ
อีกวันแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
พื้นที่โอเคความกว้าง
ความกว้างของประตู
โอเคมาตรฐานแปดสิบ
เราสามารถเข้าได้เราจะขน ตัวเครื่องจักรเข้ามานะครับ แล้วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางจากหน้าบ้านนะครับ เดินทางมาหลังบ้าน
สบายมาก
ตรงนี้ก็จะขนพวกเสาเข็มเข้ามาครับ ผ่านช่องนี้เลย ครับพื้นที่บานประตูกว้าง แปดสิบ เซนเราสามารถเข้าได้ครับ เฮ้ย อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจฝากกดไลค์เพจ Facebook Micropile HOME PILE by อาทิตย์นะครับ และช่อง Channel YouTube HOME PILE Engineering เสาเข็ม ไมโครไพล์ ครับ ไปกันก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ